มีคนสงสัยมาเยอะว่าผมส่งของทั้งวันเนี่ยขับรถตากแดดตากฝนตากแดดตากฝนเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เพลียบ้างเหรอวันนี้ผมเลยอยากมาแชร์ trick สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ Delivery นะเดี๋ยวมาลองดูก็ไม่รู้ว่าจะมีใครทำตามแบบผมหรือเปล่านะอ่ะไปเลยดีกว่าปะ
นี่นี่แหละครับ สูตรลับเครื่องดื่มของไรเดอร์ตัวจริง ไม่รู้ว่ามีใครทำตามผมหรือเปล่านะ แต่สูตรเนี้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะ กินทีไรนะ ตื่นและสดชื่นทุกที ลองดิอู้
สวัสดีครับผมเจษนะครับเจษเองนะเออเจษเองนะครับผมนะเมื่อเช้านะครับตื่นมาไล่ไถฟีดของทาง Facebook นะครับนะก็เจอประกาศประกาศหนึ่งนะครับประกาศแบบว่าเป็นประกาศของทางพี่แอดมินเขานะครับนี่นะครับประกาศประกาศเรื่องทุจริตกับเครื่องรูทนะครับเป็นสิ่งที่ต้องแยกจากกันนะอ่ะเดี๋ยวสรุปใจความสั้นๆก็คือนะครับคนที่ใช้เครื่องรูทนะครับห้ามใช้นะตอนนี้ห้ามใช้แต่ว่าคนที่ใช้อยู่เนี่ยยังไม่มีบทลงโทษนะครับยังไม่มีบทลงโทษยังไม่คาดโทษนะส่วนคนที่รูทเครื่องและนำไปใช้โปรแกรมโกงด้วยอันเนี้ยก็คือโดนถูกระงับสัญญาณถูกแบนแน่นอนนะครับมีการคาดโทษ แล้วมากมายอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยถ้ารูทแต่ว่าไม่ใช้แอปโกงไรเดอร์ก็คงยังรอดอยู่นะครับยังรอดอยู่ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้ารูทแล้วไปใช้แอปโกงเสริมด้วยเนี่ยอันนี้ถูกระงับสัญญาณแน่นอนอันนี้เป็นประกาศจากแอดมินนะครับจากกลุ่มนะทีนี้เราลองเลื่อนมาดูในกลุ่มนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะอย่างคอมเมนต์ที่คนนี้นะครับเขาก็บอกว่าเออก็บอกแล้วนะครับว่าเครื่องรูทเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดนะนะแต่ว่าเรายังเราใช้เนี่ยก็ยังไม่โดนแบนใช่ไหมยังมีบางคนนะครับที่ที่ทำโพสต์แบบว่า ผมใช้แค่เครื่องรูทนะครับแต่ทำไมยังโดนแบนที่ไหนได้นะครับตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้ใส่อะไรไปบ้างนะแต่พอถูกระงับสัญญาณก็เอามาปั่นนะครับในคอมเมนต์นะบอกว่าผมใช้แค่เครื่องรูททำไมโดนแบนนะครับเอออันนี้ก็ประมาณนี้มีพี่ๆบางคนนะครับซึ่งมีความสงสัยก็เลย ทักไปถามพี่น้องวอฟเฟิลนะครับนะ รูทสรุปผิดไหมทางพี่น้องวอฟเฟิลเนี่ยก็ ไม่ ไม่แนะนำไม่ใช้นะครับก็คือไม่ใช้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการรูทเนี่ยถือว่าเป็นการทำผิดกฎนะเออน้องวอฟเฟิลนะครับไม่ให้ใช้นะครับผิดกฎเลยนะครับนะโพสต์นี้นะครับก็คือเขาก็บอกว่าครับเขาเคยมีโปรแกรมของแอปส้มนะครับแอปส่งของสีส้มนะซึ่งก็เคยใช้เมื่อนานมาแล้วนะครับแล้วก็ลบแอปพลิเคชันออกใช่ไหมทีนี้ปุ๊บสักพักเนี่ยก็โดนแบนของแอพทองเหมือนกันเขาก็เลยสงสัยว่าเอ้ยผมใช้โปรแกรมโกงของแอปอื่นทำไมแอปนี้ถึงโดนนะก็เลยมุ่งประเด็นมาที่เรื่องรูทเนี่ยทำให้เขาโดนแบนจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบครับลองฟังแล้วก็คิดคำนวณเองครับว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะอีกคนนึงครับอันนี้ดีมากเลยครับเป็นการอธิบายนะครับเครื่องรูทกับไม่รูทแตกต่างกันยังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับสำหรับเครื่องไม่รูทนะครับสมมุติเราซื้อโทรศัพท์มาหนึ่งเครื่องครับนะโทรศัพท์เนี่ยมันจะสามารถคือก็ใช้งานได้ตามปกติทั่วไปนะไม่ว่าจะเล่นเฟซเล่น YouTube เล่น TikTok นะครับหรือว่าเล่นเกมกดแอปกดงานเก็บแอปเนี่ยก็ได้ตามปกตินะครับแต่ว่าศักยภาพภายในของโทรศัพท์เนี่ยมันไม่สุดนะครับคือมันดึงประสิทธิภาพของโทรศัพท์ของเราเนี่ยไม่สุดนะครับไม่เต็มร้อยนะอาจจะสัก ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะเมื่อคุณเอาโทรศัพท์ของคุณนะครับไปรูทนะครับเป็นการปลดล็อกเครื่องนะครับมันสามารถก็จะมีเอ่อพวกแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าส่วนเสริมของแอปพลิเคชันนะครับให้เราเข้าเข้าสู่สิทธิ Super User นะครับพวกแอปพลิเคชันเหล่านั้นนะครับหรือว่าส่วนเสริมเหล่านั้นนะมันจะทำให้โทรศัพท์เนี่ยสามารถมาใช้ประสิทธิภาพของโทรศัพท์ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเมื่อนำไปเทียบกับเครื่องที่ยังไม่ทำการรูทเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมันก็จะแรงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโพสต์พี่เขาอธิบายไว้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับโอเคนี่ก็เป็นข้อความของ Solid ของผมครับ Solid Zone ของผมนะครับก็โพสต์ประมาณว่าเออรูทก็ยังรูทได้นะครับยังไม่คาดโทษสามารถใช้ได้แต่ว่าผิดกฎนะครับนะซึ่งกลับกันกับแอปพลิเคชันโกงถ้าใช้มีค่าโทษและมีการตรวจจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเครื่องรูทก็ยังสามารถใช้ได้แต่ว่าผิดกฎอันนี้คือต้องเรียกว่าเป็นสายเทาและแน่นอนครับนะเดี๋ยวคงต้องไปทำกับเดิมกันหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่วิ่งหลายๆแอปเนี่ยเดิมมันก็พอได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเย็นนี้เราลองไปวิ่งกันดีไหมว่าตอนนี้งานเป็นยังไงบ้างนะสำหรับค่ายค่ายทองนะครับนะเออเดี๋ยวเย็นนี้ผมไปวิ่งเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับนะแล้วเย็นนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับกดทันหรือเปล่านะตอนนี้เออยังไม่ได้วิ่งมาตั้งแต่ไม่ได้วิ่งแอปทองมาเนี่ยตั้งแต่เดือนห้าเลยครับแม่งกดไม่ได้เออก็เลยตัดใจนะครับนึกว่าบัญชีจะถูกระงับสัญญาไปแล้วเมื่อเช้าลองเข้าก็ เข้าได้ตามปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้เราลองไปเทสกันดีกว่านะแอปทองเป็นยังไงโอเคไปละนี่มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ